กุนเชียงแปลก ไปกันเลยไหนคะ เอาข้างหลังยาวไปเลย สวัสดีค่ะ KruJaa Channel วันนี้ KruJaa ทุกคนมาที่นี่ค่ะ ตลาดน้อย เป็นย่านวัฒนธรรมเมืองเก่าชุมชนชาวจีนค่ะ ที่นี่มีคาเฟ่สวยๆ น่ารักน่ารัก และมีอาหารอร่อยเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตะลุยกินแต่ละร้านกันค่ะ ไปกันเลย วันนี้ KruJaa พาทุกคนมาที่นี่ค่ะ บ้านเก๋งจีนค่ะ อายุ 230 ปีแล้วค่ะ ชื่อโซวเฮงไถ่ค่ะ เป็นคาเฟ่มีเครื่องดื่มแล้วก็ขนม แล้วก็เป็นบ้านสไตล์จีนค่ะคฤหาสน์จีนเข้าไปชมข้างในกันค่ะไปเลย บ้านโซวเฮงไถ่เขาจะมี 1 คนต่อ 1 ออเดอร์นะ เป็นค่าเยี่ยมชม หรือไม่ก็ค่าเข้า 50 บาทต่อคนเท่านั้น หรือว่าเราจะไปกินเครื่องดื่มกาแฟเย็นๆข้างในกันค่ะ แล้วก็ชมวิว สวัสดีค่ะ สั่งเครื่องดื่มตรงไหนตรงนี้ได้เลยไหมคะ มีพีชมะนาว สตรอเบอรี่มะนาว เลมอนน้ำแดง ที่นี่เขาเปิดเป็นสำนักสอนดำน้ำด้วยนะคะ นี่มีสระว่ายน้ำ น้ำลึกมาก ถอดรองเท้าด้วยค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งแต่สมัย กรุงธนบุรีรัชกาลที่1เลยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นต้นตระกูลโปสยจินดานะคะ เจ้าของบ้านเป็นคหบดีรองอำมาตย์เอกหลวง นาวาเกณิกรค่ะ ที่เป็นคนที่อยู่บ้านหลังนี้ค่ะ คหบดี
ดูก่อนได้นะครับ
ค่ะเอาทางเข้ามาอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ จะมีเป็นอาหาร Thai อาหารอิตาเลียนนะครับ เครื่องดื่มก็จะเป็นอิตาเลียนโซดาที่ทำจากสมุนไพรอะค่ะ
อ๋อ บรรยากาศดี นั่งแบบนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านริมน้ำค่ะ เป็นคาเฟ่สุดชิคติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ที่นี่ปรับปรุงมาจากโกดังเก่าค่ะ บรรยากาศภายในร้านดีมากวิวสวยอากาศปลอดโปร่ง มีขายอาหารและเครื่องดื่มกาแฟน้ำผลไม้ค็อกเทล นี่มาแล้ว เรามาดื่มเครื่องดื่มเย็นๆเข้ากับบรรยากาศด้วย กันค่ะที่นี่นี่มีหลอดไม้ไผ่ด้วย อยู่ติดกับไอคอนสยามเลยค่ะ ฝั่งนู้นค่ะ อันนี้KruJaaรู้สึกตัวเองเป็นนายแม่ค่ะ ในอายุในสมัยกรุงธนบุรีนะ ชาวจีนผู้หญิงจะเป็นใหญ่ค่ะ แล้วก็ผู้หญิงจะก็ถูกเรียกว่าเป็นนายแม่ค่ะ อันนี้KruJaaสั่งเป็นพิซซ่าฮาวายเอียนค่ะ นี่หน้าตาน่าทาน พิซซ่าอร่อยเครื่องแน่นๆ แป้ง Bangkok อร่อยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้าน Mother Roaster ค่ะ จะเป็นร้านกาแฟอยู่ชั้น 2 ค่ะ แต่ชั้นล่างจะเป็นเหมือนอะไหล่รถยนต์นะคะ เป็นร้านกาแฟที่ฝีมือคุณแม่ทำให้กินด้านบนค่ะ ไปกันเลย นี่มีรูปอาร์ตสินสวยๆ นี่ ข้างล่างเป็นแบบอะไหล่รถ อะไหล่รถเซียงกง ทางนี้ค่ะ ห้องนี้ก็เป็นแบบเก็บอ๋อ สวัสดีค่ะ Mother Roaster Cafe เอา iced latte on the rock หนึ่ง
เลือกนิดจ้ะ And two roasted, this medium roast and this dark roast.
Dark roast เหรอ เดิน นี่KruJaaชอบอันนี้ <laughs>
ใส่นมหรือไม่ใส่นม
ใส่นม ดูแก้วน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้อะไร Snow White กาแฟผสมนม นี่ มาดื่มกันเลยค่ะ โอ้ อร่อยมากกาแฟ อร่อยถูกใจ รสชาติถูกใจมากเลยค่ะ ลาเต้ on the rock กันค่ะ นี่น้ำแข็งเป็นรูป แก้ว ก็น้ำแข็งก้อนเบ้อเร่อเลยค่ะ กลมๆเป็นลูกบอลเลย ลาเต้ on the rock อร่อยชื่นใจ ไม่หวาน แต่มันอร่อยสุดๆ ห้องสวยมากๆเลยค่ะ เราพักกันที่โรงแรม River View Risidence ค่ะ ที่ตลาดน้อยเย้ นี่ก็มีศิลปะข้างกำแพงสวยๆ เป็น street art ระหว่างทางเดินนะคะ เต่ากินไปตำลึงเลย อร่อยเลย ที่แถวย่านเมืองเก่าตลาดน้อยนะคะ ก็จะมีศิลปะ street art ข้างกำแพง ให้เราได้ถ่ายรูป อันนี้เป็นรูป dragon ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ เป็นม้วนเป็นเลข 8 นะคะ เป็น infinity ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ River View Restaurant and Bar เป็นบาร์บนดาดฟ้าชั้น 8 ของโรงแรมค่ะ ได้วิวหลักล้านเลยค่ะ อลังการมากๆ วิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เราจะเห็นฝั่งนู้นไอคอนสยามค่ะ เราจะมองเห็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาแบบสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารอชมพระอาทิตย์ตกกันค่ะ หลอดเป็นรูปหัวใจด้วยค่ะ หัวใจให้เธอ วิวกรุงเทพยามกลางคืนสวยที่สุด
นะคะจ้าจ๋าเหรอจ้าจ๋าข้าวหนึ่งกระเพาะหนึ่ง
ใช่
จ้ะ
วันนี้เราพาทุกคนมากินร้านข้าวผัดปูตลาดน้อยในตำนานค่ะ เป็นร้านที่เก่ามากเปิดมานานมาก แล้วก็อร่อยมาก เป็นเนื้อปูก้อนๆเลยนะ นี่แล้วก็หอมมากๆดูเนื้อปูซะก่อน นี่แล้วเราก็สั่งกระเพาะปลาน้ำแดงค่ะ ร้านนี้เปิดมานานแล้วเป็นแบบอาหารแบบสไตล์จีนแต่ราคา บ้านๆรสชาติเลิศร้านนี้ใครมาต้องจองคิวก่อนนะคะต้องโทรมาจองล่วงหน้าก่อนนะคะไม่งั้นคิวรอนานมากค่ะร้านอยู่ตรงนี้ค่ะปากซอยเจริญกรุง33ค่ะ มันหอมหอมกลิ่นคั่วกระทะ อืมอร่อยจะลืมข้าวผัดปูร้านอื่นเลยอะที่นี่มันหอมกลิ่นคั่วกระทะหอมมากๆร้านในตำนานที่อร่อยจริงๆค่ะอร่อยสุดๆเลยอะ กระเพาะปลาน้ำแดงค่ะนี่ปูเนื้อปูเป็นก้อนๆเลยหอมมากชิมเลยไหมคะหอม อืม อร่อยมาก กระเพาะปลานุ่มมาก อืม มีกลิ่นแบบเหล้ายาจีนนิดๆแต่อร่อยมาก กระเพาะปลานิ่มมากอร่อยสุดๆไปเลยอะ เอาหมูหยองกุนเชียงหนึ่งค่ะแล้วก็เนยนมหนึ่งนี่ร้านขนมปังปิ้งป้าในค่ะเจ้าดังอยู่ตรงนี้ปากซอยหน้าปากซอยเจริญกรุง22ค่ะร้านนี้อร่อยขายดีมากๆชิ้นละ10 บาทเท่านั้นนี่ ย่างเตาถ่านด้วยหอม
เนยนมนะคะ
ค่ะเนยนมหนึ่งหมูหยองน้ำ กุนเชียงแปลกเพิ่ง มีที่นี่นะที่อื่นไม่มี
ใส่กล่องเดียวกันเลยดีไหม
ได้เลยค่ะใช้มือเลยเหรอคะไม่เอาแบบที่
ไม่อะ
ครีบไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน
อาศัยแบบโอ้โฮประสบการณ์ <chuckles> ใช้มือ <chuckles>
ไหมคะ
ไม่เผ็ดมากน้ำพริกเผา
ไม่เอาเผ็ดนะคะ
จ้ะไม่ต้องเผ็ดมาก โอ้ป้าในอายุเท่าไรแล้วคะ
60พอดีเลยค่ะ
อายุ60ค่ะเก่งมากยังแข็งแรงอยู่
ขาไม่ไหว
<laughs> แต่ก็เก่งขายยันเช้าถึงเย็น
บ้านแล้ว
<laughs> นี่ลูกค้ามาแล้ว ขนมปังปิ้งตลาดน้อยเจ้าดังค่ะป้าในขายมา 25 ปีแล้วค่ะปัจจุบันอายุ 60 ปีขายยันเช้ายันเย็นเลยค่ะดูสิทำแบบดีมากเลยอ่ะอันนี้ใส่ หมูหยองแล้วก็กุนเชียงนะอันนี้จะตกชิ้นละประมาณ34 บาทค่ะแต่อันนี้ชิ้นละ10 บาทค่ะน้ำตาลเนยนมค่ะอันนี้กุนเชียงแบบเยอะมากชิมกุนเชียงก่อนนะ นี่ อืม ร้อนนิดนึงพอปิ้งเสร็จกุนเชียงคุณภาพดีมาก อร่อยมากน้ำพริกเผาดีมาก เข้ากันมากเลยค่ะ น้ำพริกเผาหมูหยองกุนเชียง ขนมปังปิ้งน้ำตาลเนยนมนมฉ่ำๆ หอมนมเนยมากอร่อย confirm มันม่วงหนึ่ง
มันม่วงหนึ่ง
ไก่สอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านคุณปุ๊กะหรี่ปั๊บค่ะกะหรี่ปั๊บเจ้าดังเจ้าอร่อยในตำนานที่ตลาดน้อยค่ะ ถ้ามาตลาดน้อยต้องไม่พลาดเลยนะกะหรี่ปั๊บที่นี่แป้งบางกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญซุปตา เมืองไทยมากันเยอะมากๆเลยค่ะ เนี่ยเป็นไส้ไก่ไส้เผือกไส้ถั่วหวานถั่วเค็มมะพร้าวสับปะรดมันม่วงฝอยทองกล่องเล็กอันนี้5ชิ้น50 บาทออเดอร์เยอะมากดูดิ นี่ต้องสั่งล่วงหน้านะถ้าใครจะมาต้องโทรสั่งล่วงหน้านะเพราะว่าออเดอร์เยอะมาก ไส้เผือก ชิ้นใหญ่มากเต็มๆคำแป้ง บางกรอบไม่อมน้ำมันแต่ไส้เยอะมากมีไส้เผือกอร่อยมาก เดี๋ยวมาชิมไส้ต่อไป ไส้สับปะรดค่ะสับปะรดดีมากหวานฉ่ำเข้ากันมากเลยอ่ะจะชิมกะหรี่ปั๊บคุณปุ๊ในตำนานตลาดน้อยอันนี้น่าจะเป็นไส้ไก่ไส้เด็ดของที่นี่นะ ไส้ไก่อร่อยมาก หอมพริกไทยมากๆ Love ไส้ไก่อร่อยที่สุดอันนี้ไส้มันม่วงค่ะ นี่น่ากินมากสีสันน่ากินมากเลยและแป้งก็กรอบมาก ไหนคะเอาข้างหลังยาวไปเลย ใครเป็นสายเส้นขอแนะนำก๋วยเตี๋ยวรูค่ะ ที่ตลาดน้อยแห่งนี้สาเหตุที่ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวรูเพราะว่าร้านตั้งอยู่ในซอยสตรีทติดถนน แต่ก็มีบริการโต๊ะให้นั่งเยอะแยะเลยค่ะ บริการของร้าน มีเกี๊ยวกรอบทอด อันนี้อร่อยมาก น้ำจิ้มสูตรเด็ดสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ ใครมาแล้วต้องกินห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟคือเด็ดอร่อยมาก แล้วก็ที่เด็ดๆอีกอย่างก็คือบะหมี่แห้งค่ะ นี่ค่ะเกี๊ยวกรอบห้ามพลาดเลยนะคะร้านนี้อร่อยมากๆพร้อมจิ้มน้ำจิ้มนี่ กินยั่วๆ ได้ยินเสียงกรอบไหมคะกรอบและอร่อยมากข้างในเป็นหมูสับ อันนี้บะหมี่แห้งค่ะดูนี่หมูแดง อบน้ำผึ้งค่ะแล้วก็มีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งด้วยค่ะ นี่น่ากินมากแล้วก็มีเกี๊ยวกรอบให้มาด้วยค่ะ มาชิมกันค่ะ บะหมี่อร่อยมากใช้เหนียวนุ่มมากเลยอ่ะลองชิมหมูแดง หมูแดงอบน้ำผึ้ง โคตรอร่อยเลยเส้นเล็กเย็นตาโฟค่ะ อันนี้เป็นเมนูเด็ดอีกหนึ่งของที่ร้านก๋วยเตี๋ยวรู เส้นเล็ก อร่อยเด็ด หนวดปลาหมึกนะหนวดปลาหมึกมาชิมลูกชิ้นกุ้งกัน อร่อยมากลูกชิ้นอร่อย นี่ถึงแล้วค่ะขนมครกกะทิสดตำรับ Thai อันนี้เปิดมา30 กว่าปีแล้วค่ะที่เจ้าเก่าตลาดน้อยค่ะเอาชุดหนึ่งค่ะ นี้มาชิมขนมครกเจ้าอร่อย ขนมครกกะทิสดเจ้าดังที่ตลาดน้อยกันค่ะกรอบมากหอมมากชอบกินขนมครกค่ะ กะทิสดหอมมากหอมมัน อร่อยมาก กล่องละ30 บาทค่ะหยุดวันจันทร์
ใช่ค่ะแต่พอดีวันนี้เหมือนเขาทางกองถ่ายเขาจ้างให้มาเปิดอะค่ะพอดี
ก็คิดว่าวันนี้ปิด อ๋อเหรอ
เขาจ้างถ่าย MV ที่ร้าน <chuckles> ก็เลยมาเปิดพิเศษสำหรับกองถ่าย
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะคือจริงๆไม่ได้ขายแต่ว่าพอดีเห็นคนที่มาก็เลย
เลยโชคดีเลยจะได้กิน
Draped in fine cotton clothes, oils hair, skin brown. Music play, the feast begin. Fills the air, steps quicken. Rhythm beats, high fresco.
นี่เราอยู่ในเซียงกงค่ะ อันนี้เป็นย่านเซียงกงที่ละซ่อมรถอะไหล่รถที่จะมีอะไหล่ขายถูก ที่นี่ไหมตลาดเจ้าโจสือกง ตลาดน้อยเมื่อก่อนเป็นย่านเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ จะมีเรือสำเภามาจากสำเพ็งจะมาจอดที่นี่กันเพื่อค้าขายกันตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ทำให้มีชาวจีนมาอยู่ที่นี่กันเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เลยมีวัฒนธรรมอาหารการกินที่อร่อย ย่านตลาดน้อยของกินเยอะมาก แล้วก็อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ นี่เราจะพามากิน อะไรนะข้าวผัดราดหน้ากันที่นี่ค่ะภัตตาคารฟานซิ่วกี่ค่ะ บรรยากาศเหมือนอยู่ที่ฮ่องกงเลยค่ะ
รับอะไรดีคะ
นี่ อันนี้อะไรคะเผือกทอดป่ะ
เกี๊ยวกุ้งกรอบค่ะ
เกี๊ยวกุ้งกรอบ
ลูกชิ้นปลาขายดีนะ เดี๋ยวมีอันใหม่ให้ร้อนๆค่ะเมนูแนะนำ
ขนม อันนี้
รับอะไรดีคะ ข้าวเก่าก๋วยเตี๋ยวหลอด
ฮักเก่า ก๋วยเตี๋ยวหลอดภัตตาคารฟานซิ่วกี่เป็นภัตตาคารอาหารจีนที่เปิดมานาน 60 ปีแล้วค่ะเป็นนี้เป็นสไตล์ฟางกุ้งเก่าแก่ค่ะ ย่านตลาดน้อยสไตล์วินเทจค่ะเขาจะเข็นมาเป็นนี่ค่ะเป็นขนมจีบ ฮะเก๋ามีสาหร่ายกุ้งหมูสับไข่เค็มนี่ค่ะแล้วก็เผือกทอดเกี๊ยวทอดให้เราหยิบอันนี้ประมาณเข่งตกประมาณเข่งละ50 บาทค่ะแล้วเราก็สั่ง ข้าวผัดราดหน้ากันค่ะเดี๋ยวรอค่ะ ร้านนี้บรรยากาศเหมือนอยู่ที่ฮ่องกงเลยค่ะนี่มาชิม หมูสับไข่ปูตืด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  หมูสับอร่อยมาก มาชิมฮะเก๋ากันค่ะ ฮะเก๋าดีมาก อร่อย เครื่องแน่นเต็มเต็มคำ กลมกล่อมมาก เมนูข้าวผัดราดหน้าค่ะ เราจะมีข้าวผัดนี่ข้าวผัด เม็ดสวยมาก แล้วก็ราดหน้า โอ้ยเครื่องแน่นๆ โอ้โห เป็นเมนูที่แปลก เพิ่งกินครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ ก็มีกุ้ง กุ้ง เมนูที่เพิ่งเคยกินในครั้งแรก ในชีวิตข้าวผัดราดหน้า มาชิมข้าวก่อนครับ หอม อร่อยข้าวผัดกิน ละลายวับหายไปเลยข้าว เรามาชิมเมนูเผือกทอดกันค่ะ หอม อร่อยมาก แป้งข้างนอกมันบางแล้วมันผสมกับเผือกแล้วมันอร่อยมากค่ะ ไม่รู้ว่าใส่อะไรผสมกันแล้วมันอร่อยอ่ะ อันนี้อะไรคะ เห็ดเข็มทองกุ้ง ฟินอร่อยมากๆ กุ้งห่อสาหร่ายค่ะ กินแล้วนะ กุ้งสดมาก อันนี้ เกี๊ยวกุ้งค่ะ ทอดกรอบๆ จะกินแล้วนะ ได้ยินเสียงความกรอบ KruJaa Channel พามาเที่ยวตลาดน้อยสนุกมากๆเลยค่ะ ของกินอร่อยอร่อยเยอะมากค่ะ พามาชมชุมชนย่านเมืองเก่าค่ะ เป็นวัฒนธรรมจีนค่ะ แล้วก็น่าเดินน่าเที่ยวมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม KruJaa Channel ด้วยนะคะ ทริปนี้บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ